บริษัทเองเนี่ยก็มีแผนที่อยากจะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เขาก็ต้องกำหนดเลยว่าเฮ้ยตัวระบบหลังบ้านหรือเทคโนโลยีเนี่ยจะต้องตอบโจทย์ แพลตฟอร์มที่เราตัดสินใจเลือกใช้นะครับก็จะเป็นตัว Microsoft Dynamics Business Central
คิดเห็นยังไงบ้างนะคะ เกี่ยวกับการทำงานร่วมกันกับทาง partner รายนี้
จริงๆ ก็ต้องใช้คำว่าประทับใจนะครับในส่วนของ
ค่ะ
Quick ERP ไม่ได้มองเป็น vendor หรือ Customer กัน แต่เรามองเป็น Partner ทีม Quick ERP เนี่ยก็จะให้คำแนะนำเอาใจใส่ว่าเฮ้ยทำแบบนี้ดีไม่ดียังไง ให้เราได้ใช้โซลูชันนี้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
เลย สวัสดีค่ะ แล้วเรามาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้พิมพ์นะคะ ตัวแทนจากบริษัท Microsoft ประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติค่ะจากธุรกิจโรงพยาบาลนะคะ คุณพงษ์พิพัฒน์ตระกูลทวีสุขนะคะ ผู้บริหารนะคะ ฝ่ายการเงินของโรงพยาบาลตากรุงเทพนะคะ ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รบกวนพี่บาสเนี่ยเล่าให้ทุกคนฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าโรงพยาบาลตากรุงเทพเนี่ยเป็นมายังไงที่มายังไง
ก็จริงๆตัวโรงพยาบาลตากรุงเทพจริงๆเราเพิ่งจัดตั้งบริษัทเมื่อปี 2565 แต่จริงๆเนี่ยที่เราจัดตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะประกอบกิจการเกี่ยวกับสถานพยาบาลโรงพยาบาล ซึ่งโดย background เนี่ยทางคุณอาภรณ์ชัยเครื่องนะครับเขาเป็นเจ้าของในส่วนของคลินิก at Medical Clinic นะครับมีแผนที่จะเปิดตัวธุรกิจหรือกิจการใหม่ในภาพของโรงพยาบาล โดยจะเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางที่จะดูแลในเรื่องของตาศัลยกรรมตา
ค่ะ
แล้วก็เป็นในเรื่องของการรักษาโรคด้วย
ค่ะ อะไรมันเป็นจุดที่ทำให้ทางโรงพยาบาลตาเนี่ยค่ะเริ่มมองหาในเรื่องของเทคโนโลยีที่จะเข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องของธุรกิจอะค่ะ
ก็ในส่วนนี้ครับจากเดิมที่เราทำธุรกิจเกี่ยวกับคลินิก แต่วันนี้เรากำลังจะทำในเรื่องของโรงพยาบาล การบริหารโรงพยาบาลมันจะมีความซับซ้อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาโรคต้นทุน
ค่ะ
หรือการควบคุมค่าใช้จ่ายในส่วนของโรงพยาบาล อันต่อมาบริษัทเองเนี่ยก็มีแผนที่อยากจะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ดังนั้นเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของการได้รับการรับรองหรือผ่านมาตรฐานของตลาดหลักทรัพย์ด้วยเช่นกันเขาก็ต้องกำหนดเลยว่าเฮ้ยตัวระบบหลังบ้านหรือเทคโนโลยีเนี่ยจะต้องตอบโจทย์
ค่ะ ใช่ ใช่ อื
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Data หรือเรื่องความปลอดภัยในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศทั้งหมด
ม ค่ะ
อีกอันนึงก็คือเรื่องของข้อมูล Data นะครับยิ่งเรามีการขยายการลงทุนกิจการที่มากขึ้น
อืม
Data ก็จะมีจำนวนที่มากขึ้นเช่นกัน
พี่บาสพอจะเล่าให้เราฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าอะไรเป็นจุดที่เราใช้เป็น criteria ในการเลือกแพลตฟอร์มที่จะเข้ามาตอบโจทย์การขยายธุรกิจครั้งนี้ของโรงพยาบาลนะคะ
จริงๆ ในเรื่องของแพลตฟอร์มเนี่ยปัจจัยหนึ่งเลยที่เราจะตัดสินใจก็คือเทคโนโลยีหรือโซลูชันไหนแหละที่จะมาตอบโจทย์ขององค์กร
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาขององค์กรเรื่องของที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Data หรือการใช้งาน อันที่ 2 ก็จะดูเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มค่ากับการลงทุน คุ้มค่าต่อการใช้งานหรือ Data ที่ได้กลับมา แล้วก็อันสุดท้ายที่ตัดสินใจก็คือเรื่องของ user friendly ไหม ผู้บริหารเราดูในเรื่องของ report เรื่องของรายงานเป็นหลัก แต่ถ้าเทคโนโลยีไหนที่มีความเป็น user friendly อันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆ ที่พนักงานจะได้เป็นผู้เลือกด้วยครับ
แล้วหลังจากที่เรามี criteria นี้ออกมาแล้วสุดท้ายทางโรงพยาบาลเนี่ยได้เลือกเป็นแพลตฟอร์มอะไรอะคะแล้วก็ผลการใช้งานหรือว่าผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ครับก็จะเป็นตัว Microsoft Dynamics Business Central หลังจากที่เรามีการ implement ระยะเวลาในการ implement เนี่ยประมาณ 3-4 เดือน
อะไรมันเป็นจุดที่ทำให้รู้สึกว่า คุ้มค่ามากๆเลยจาก 3-4 เดือนที่เราทำงานร่วมกันมา
ก็จริงๆถามว่าเรามีการ go live แล้ว แล้วตอนนี้คือพนักงานก็เริ่มใช้แล้วนะครับดังนั้นสิ่งที่จะเห็นได้ง่ายๆเลยครับคือการที่ทางฝ่ายบริหารหรือบริษัทเนี่ยได้เห็นภาพตัวงบประมาณหรืองบกำไรขาดทุนในเรื่องของภาพรายเดือนมากขึ้น สามารถมี Data ที่สามารถตัดสินใจหรือมีการปรับกลยุทธ์กำหนดแผนกลยุทธ์ขององค์กรได้ทันท่วงที
ว้าว แล้วนอกเหนือจากสิ่งที่เราทำไปเนี่ยค่ะในเฟสถัดๆไปที่เรากำลังจะทำในโครงการนี้ตรงนี้พี่บาสเล่าให้เราฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าเรามีแนวคิดในการทำอะไรต่อๆไป
ครับเราแบ่งเป็น3เฟสเฟสแรกเนี่ยก็ได้เป็นเรื่องของระบบจัดซื้อระบบหลังบ้านจนถึงระบบทางบัญชีที่สามารถติดงบการเงินได้
ค่ะ อ๋อจัดซื้อ ค่ะ
เฟสต่อไปที่เรากำลังอยู่ระหว่างในการจัดทำตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องของงบประมาณการ control งบประมาณหรือการบริหารงบประมาณให้ได้ตาม target แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของการ
ค่ะ
interface ตัวโรงพยาบาลหรือคลินิกก็ตามเนี่ยมันจะมีระบบหน้าบ้านตัวแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะค่อนข้าง friendly แล้วก็ interface ได้กับทุกหลายๆแพลตฟอร์ม
อะไรมันเป็นจุดที่ทำให้พี่บาสหรือว่าโรงพยาบาลตาเนี่ยเลือกนะคะ implementer ที่เข้ามาทำโครงการนี้ซึ่งถือว่าเป็น strategic เลยนะคะ
การคัดสรรขององค์กรนะครับก็จะเป็นการ compare ทั่วไปเลยแต่ปัจจัยหนึ่งที่เราสนใจเลยคือตัวของตัวบริษัทที่เป็น
ค่ะ
partner เรา
อืม
1ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุนจดทะเบียนขององค์กรดูมีความน่าเชื่อถือไหม2เป็นเรื่องของทีมงานนะครับว่าในบริษัทของเขาเนี่ยมีทีมงานเพียงพอหรือเปล่าในการบริหารจัดการ
ค่ะ
manage โปรเจกต์นี้หรือเปล่าและสิ่งสุดท้ายก็คือ
ค่ะ
reference นะครับว่าลูกค้าของเขาอยู่ในธุรกิจเดียวกับเราหรือเปล่าลูกค้าของเขามีลักษณะที่ใกล้เคียงกับเราหรือเปล่าเพื่อให้ง่ายต่อการ
อืม
implement ตัว solution นี้ครับ
แล้วเป็นยังไงคะหลังจากที่เราได้มี partnership เป็นบริษัท Quick ERP แล้วเนี่ยเราคิดเห็นยังไงบ้างนะคะเกี่ยวกับการทำงานร่วมกันกับทาง partner รายนี้
จริงๆก็ต้องใช้คำว่าประทับใจนะครับในส่วนของ
ค่ะ
Quick ERP คือไม่ได้เข้ามาเป็น partner ที่แบบโอเคทำ template ส่ง template ให้เราทำแต่เราได้มีการ
ค่ะ
call meeting แล้วก็หารือร่วมกันทีม Quick ERP เนี่ยก็จะให้คำแนะนำเอาใจใส่ว่าเฮ้ยทำแบบนี้ดีไม่ดียังไงไม่ได้มองเป็น vendor หรือ customer กันแต่เรามองเป็น partner
อ่า
เนาะมองเป็น partner ที่แบบมาช่วยเราทำ
ใช่ค่ะ
implement โปรแกรมนี้ให้เราได้ใช้
ดีจังเลย
solution นี้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
แล้วพี่บาสเนี่ย overcome หรือว่าเอาชนะเรื่องความยากลำบากในการทำ transformation มาได้อย่างไรจนทำให้ผลนะคะตามที่เราต้องการหรือบางอย่างก็มากกว่าที่เราคาดคิดอีก
ที่เราประทับใจแล้วกันนะครับก็คือเรื่องของโปรแกรม implement หรือทีมงานเราเหมือนมีข้อมูลที่มากกว่าหรือใช้ได้เร็วกว่าคนอื่นวิเคราะห์ได้เร็วกว่าคนอื่นแล้วสามารถนำมาวางแผนกำหนดกลยุทธ์หรือแก้ปัญหาขององค์กรได้อย่างทันท่วงทีครับ
ค่ะ โอ้ขอบคุณมากๆค่ะพี่บาสแล้วก็เชื่อมากๆว่าหลายๆคนที่กำลังฟังเราอยู่ตอนนี้จะได้ข้อมูลดีๆนะคะที่นำไปปรับใช้ทำให้โครงการ transformation ของลูกค้าของเราทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จพิมพ์ในนามของบริษัท Microsoft ประเทศไทยแล้วก็ partnership อย่างบริษัท Quick ERP ก็ขอบพระคุณนะคะพี่บาสมากๆเลยที่ให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ประทับใจมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ